ที่จะมาเป็นกับเตนิว และสำหรับวันนี้หมดเวลาและหน้าที่ผมแล้วขอบคุณและสวัสดีครับ นั่นเขาบอก
เออ
ว่าเขามีการพูดคุยมุ้งมิ้งมาลิงกิงกองกันมาก
ทำงานดีอะ
อ่ะ เดี๋ยวจะอ่านให้ฟัง ไม่ได้ไม่ได้ ช่วยทำสีหน้าให้กันและกันตามข้อความที่ผมอ่านด้วย คุณนิวนะครับคุณผู้ชมครับตอนนี้อยู่กับกิติสิงหาปัตย์ แล้ววันนี้เราเจอสองดาราหนุ่มหล่อครับขึ้น ไอ จี และพูดคุยกันอย่างมุ้งมิ้งมะลิงกิงกองนะฮะ เขาได้ขึ้นแคปชั่นว่า Let's contrast และแน่นอนครับ มีหนึ่งคนครับเข้าไปตอบว่าที่ฉันใส่เสื้อแดงไม่ได้แปลว่าฉันจะวาย
ร้องเพลงเฉยๆไม่มีอะไรไง
และนอกจากนี้ฉันยังมีกางเกงในสีแดง ใช่ไหม แล้วฝั่ง
เฮ้ยเฮ้ยใช่ไม่ใช่
อย่าเพิ่งมาตรวจตาตอนนี้ดิใจเย็นใจเย็นเอออ่ะแล้วจากนี้ครับก็มีเจ้าของเมนครับเข้ามาตอบว่าแล้วปากแดงๆกางเกงแดงๆใจเธอไหม แซวเล่นแซวเล่น What What เห็นไหมครับทุกคนครับ นี่คือเขาแสดงความรักซึ่งกันและกัน ไม่ไม่ไม่เราต้องสลับเราต้องสลับเราต้องสลับกันเพราะว่าพี่อ่ะอยากให้นิวอ่ะทาให้เตแล้วก็เตทาให้นิวอ่า อ่ะให้ใครทาให้ใครก่อนผู้โชคดีไปอีก เออน่ารักโอเคต่อไปครับอีกสองท่านนะครับผม หมดเวลาหมดเวลา อันนี้ตอนแรกจะไม่โดนตบเดี๋ยวตอนนี้จะโดนตบ เพราะว่าระยะเวลานานมากอ่ะพี่นิวอ่ะพี่นิวพี่นิวพี่นิว พี่นิวขึ้นไปข้างหน้าหน่อยพี่นิว
สงสารอะ
อยากทำอะไรอยากทำอะไรกอดไหมกอดไหมกอดเขาไหม
ผมทำอะไรครับ ก็ได้ค่ะ
ก็ได้ โอ้ก็ได้ก็ได้ค่ะ เดี๋ยวก็ได้ค่ะคืออะไรวะโอเคไม่เอาดีกว่า
ไม่ทันอ่ะ
โอเค
อีกรอบอีกรอบ
ปรบมือให้กับผู้เสียสละทั้งสองคนด้วยขนาดนี้ เออแน่นๆครับแน่นๆครับแน่นดีครับ อ่าขอขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับ เชิญคุณเตไปปรับทัศนคติ
อันนี้แบบครับที่เขาเรียกว่าร่างกายอยากปะทะแก๊สน้ำตานะ
ใช่ครับผม จริงๆครับไปปรับทัศนคติที่เทือกเขาอันคันคุจินะครับ
ทั้งคู่อ่ะ
เตเอ้ยอยู่ดีๆไม่ว่าดีไอ้บ้าบ้าบอ ไม่น่าเชื่อ เฮ้ยเขาเลือกไม่ตรงกันน่ะทำไงดีอะ
ก่อน
อันนี้เดี๋ยวๆอันนี้อันนี้เหมือนหนังคัดแล้วตัดใหม่เมื่อกี้ <laughs> อยู่ๆก็ตัดฟิวข้ามเรื่องไม่อยากโดนปรับทัศนคติหุยเอาใหม่ที่โชว์ใหม่หนึ่งสองสามโอ้ย
โอ้ ย
ฮะ
เรียน acting กับหม่อมเยอะมาก อุ้ยไม่ตรงเลย
ไม่ตรงเหรอไม่ตรงเราก็ถอยออกมาถอยออกมา หนึ่งสองสาม ขาขาขาไขว้ด้วยขาไขว้ด้วยก่อนแบบสุดแรงขาไขว้หนึ่งสองเดี๋ยวไขว้ไขว้อย่างโน้นไม่ใช่ไขว้อย่างนี้โอ้โหสองสามสี่ห้าหกเจ็ด มาหยิบไปเลยหยิบไปเลยไปเลยพี่เตครับ ล้วงเลยครับพี่เตไปล้วงใกล้ๆตรงนู้นเลย ได้เลยหยิบไปเลยจนกว่าของจะหมดเลย
อารัน
เตงเหรอ
สาวนัตการครับ ใช่เบอร์โทรศัพท์
ใช่ใช่ไหม
ใช่ใช่ไหมครับ นางสาวนัตการครับ
โอเคพี่เตมอบเลยโอเค อยู่ไหมครับ
อ๋ออยู่นี่ครับ
โอเค
คุณปลายฟ้าปทุมครับ
พวกคุณเคยไปงานแต่งงานกันไหมครับ แล้วเวลา อยากใช่ไหม เออ
พี่เตไหวด้วยอ่ะ ฉันอยากเล่นแต่มันต้องเล่นกับฉันเนี่ยเหรอ พี่เตไหวได้ไงอ่ะ ทำไมอ่ะ อะไรไม่เข้าใจ พี่เต้กินเยอะๆนะพี่เต้กินเยอะๆนะ พี่เต้
ตั้งใจเรียนนะขอให้เกียรติทุกวิชาเลย
เกรดเอพี่เต้เกรดเอเกรดเอ
เกรดเอทุกวิชา
พี่ดิวเกรดเอขอให้ได้เกรดเอ
เกรดเอ
เกรดเอ ดูแลตัวเองด้วยนะ กินเยอะๆนะนิวดูแลตัวเองด้วยนะ